บุรีนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติค่ะ มานำเสนอเครื่องให้ความอบอุ่นนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆตามมาดูได้เลยนะคะ ไปค่ะ
เราก็มาเจอคุณป้านะคะ ที่ทดลองใช้แผ่นให้ความอบอุ่นกับเราเดี๋ยวเราตามมาถามคุณป้ากันค่ะว่า พอหลังจากใช้แผ่นให้ความอบอุ่นนะคะรู้สึกยังไงอะนะคะ
ใช้ทดลองแผ่นให้ความอบอุ่นนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดี
รู้สึกดี
เออมันอุ่นดี
มันอุ่นนะคะ
ตอนเข้าแรกๆมันหนาวไง
เออ
เวลาใช้ใช้แผ่นไอ้นี่อะ
ค่ะ อ๋อ
ไม่หนาวเลย
ไม่หนาวเลยนะคะ
สงสัยถ้าถ้าใส่ไอ้นี่ฟอกได้ถึงสี่ชั่วโมงเต็มเลย
มันจะดีใช่ไหมคะ
มันไม่หนาวไง
เพราะว่าปกติเวลาที่หนาวเนี่ย ถ้าถ้าไม่มีแผ่นให้ความอบอุ่นนี่ใช้อะไรอะคะ
ที่เขาไปปรับเครื่องแม่ก็บอกเขา
ปรับเครื่องอ๋อ
ปรับอุณหภูมิในเครื่อง
อ๋อ
ใส่ในตัวเราใช่ไหม
ค่ะ
ก็ปรับแล้วก็สักพักมันก็อุ่นขึ้น
อืม
ป้าฟอกไตหนาวหนาวร้อนร้อนๆหรอกก็ปกติ
อ๋อ แต่ว่าพอได้ผ้านี้ด้วยก็สบายเลยใช่ไหมคะอุ่น
ใช่
เพราะมันมันมันเสถียรผ้าตัวเนี้ยค่ะ